506ครับเป็นแล้วก็เป็นเมืองสมมุติขึ้นมา แล้วก็มีเหตุการณ์ การเมืองที่เกิดขึ้นในยุคนั้นทำให้เจ้ากำฟ้าเนี่ยพาลูกอพยพมาเมืองไทย แล้วก็เกิดมีการ เรื่องราวเข้มข้นครับเรื่องราวเข้มข้น
ค่ะ
เรื่องราวเข้มข้นตลอดเวลาคือตอนอ่านบทเนี่ย อ่านแต่ตอน1จนถึงตอน12เนี่ยรวดเดียวจบ ก็ถือว่า อ่านแล้วน่าติดตาม
ค่ะ
นะ
ได้ร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยพี่นกจ๋า
อะไรนะครับ
ในเรื่องได้เล่นกับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยเป็นยังไงคะพี่น้อง
ร่วมงานรุ่นใหม่น้องๆรุ่นใหม่ด้วย
จริงๆแล้วคือ น้องๆรุ่นใหม่ ตอนนี้นะครับเก่งกันทุกคนเก่งกันทุกคนคือแบบ
ค่ะ
รับส่งกันได้แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่า เปิดสวิตช์เล่นดราม่าได้เลย
อ่า
เปิดสวิตช์เล่นดราม่าได้เลยก็สนุกครับก็ได้เจอกับน้องๆพวกนี้แล้วก็ มีความรู้สึกว่าตอบรับส่งกันได้สนุกสนาน
พอเห็นพี่นกสองคนมาร่วมงาน
มา
อยากเห็นว่าเอ้ยจะมีโอกาสได้เห็นเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกันไหม
ช่องวัน เป็นผู้จัดเนี่ยเออในเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันก่อนเรื่องเดียวกันก่อนเล่นเรื่องเดียวกัน
ยังไม่รู้เลยค่ะไม่
ยังไม่รู้
ยังไม่มีการติดต่ออะไรค่ะ
อืม ถ้า
แล้วถ้ามีบทน่าสนใจเล่นด้วยกันในเรื่องก็
ก็ถ้ามีบทน่าสนใจก็น่าเล่นอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วในฐานะเป็นผู้จัดเหรอคะมีโอกาสไหมพี่นกทั้งสองท่านจะมาเป็นผู้จัดให้ช่องวัน
หลายคนอยากเห็นการ comeback กัน่เป็นผู้จัด
ใช ค่ะ
คือตอนนี้ การทำละครหรือทำซีรีส์อะไรพวกนี้
ค่ะ
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันต้องเลือกเรื่องดีๆมันต้องคิดแล้วคิดอีกมันต้องหาอะไรที่ ตรงใจกับคนดูคนดูชอบอะไรคนดูอยากดูอะไรแล้วก็คนที่ดูช่องวันเนี่ยอยากดูอะไรเราต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ก่อนเราถึงจะนำเสนอให้กับพี่ป้อนหรือพี่บอยหรือผู้บริหารได้ครับ
ค่ะ ณตอนนี้ ยังไม่มีการเสนอไปหรือว่าไง
มี
ยังไม่มี
รับเล่นอย่างเดียวค่ะตอนนี้
อยากเล่นอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ก็
มีโอกาสไหมคะพี่นกในการที่แบบเอ้ยลองเสนอดูไหมสอง
ก็อยากนะครับก็อยากก็แต่ขอเวลาคิดก่อนว่า เราน่าจะนำเสนอแบบไหน ให้ตรงกับ
target
ตลาดช่องวันใช่ครับ
อย่างพี่นกเองร่วมงานกับช่องวันมานานน่าจะรู้ว่าเอ้ยฐาน target อะไรมีปรึกษามีพูดคุยกันไหมคะพี่
รู้ รู้ทางรู้ target ว่าควรเป็นเรื่องแบบไหน
ก็ ไม่มีเวลาคิดผลิตเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็ป้อนละครให้เล่นเรื่อยเดี๋ยวไม่ทีวีเดี๋ยวก็ไปละครเวทีบ้างอย่างเงี้ยพี่เขาก็หางานให้เรื่อยๆก็เลยคิดว่า
ไป
ก็ดีเหมือนกันนะเลี้ยงชีพไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวบริษัทให้พี่นกชายหาเลี้ยง
อ๋อ มีคิดถึงไหมคะบรรยากาศแบบเวลาเป็นนักแสดงแล้วแบบคิดถึงแบบบรรยากาศเบื้องหลัง
ก็อยากทำเนาะ
ตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับตอนนี้ก็มีทำอยู่ แต่ทำให้
ไม่โมโน
ใช่โมโน
ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่าในอนาคตใช่ไหมพี่นกก็ติดตามว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ถ้ามีเรื่องราวน่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
เราก็อยากทำ
แต่ว่าตอนนี้ลุยเบื้องหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่กำลังแน่นๆเลยทั้งสองคน
พี่นุกชายแน่นมากเลยค่ะ
พี่น้องชายมีกี่เรื่องคะตอนนี้
<laughs> เล่นเยอะมากตอนนี้
มี
ที่เล่นอยู่
ที่นกที่เล่นอยู่อะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่เรื่องคะ
ตอนนี้เล่นอยู่สองเรื่องครับ ครับ
รวมถึงงานเบื้องหลัง
เป็นหนังด้วยเป็นหนังอ๋อเบื้องหลังทำเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะทำอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง
เออ เออ แล้วฝั่งนั้นล่ะคะ
ทีนี้อะคะก็เป็นทยอยไปทีละเรื่องค่ะก็ตอนนี้ยังทายาทอสูรกำลังถ่ายอยู่ค่ะ
อ๋
ใกล้จบแล้วใกล้ปิดแล้ว
อ
อืม
เอ๊ะ นะเมื่อกี้เพิ่งพูดเลยทายาทหมายเลขหนึ่ง
ทายาทตะโก
อันนี้พูดได้นะ
ทายาทหมายเลขหนึ่ง
วันก่อนก็นั่นไปทีแล้วขอโทษค่ะพูดผิด
ทายาท
ทายาทหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่ง
กำลังจะมี
ก็กำลัง
กำลัง
ทายาท
ถ่ายอยู่แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะว่า
จะ on air
ค่ะ
กำลังจะฉายค่ะ
นึกว่าพี่นกจะไป
อายะอสูรนั้น
เพราะมีแบบมีการ โปรเจกต์ของทายาทอสูรด้วยอ่
อ๋
ยังใช่ไหมคะ
ะ
อค่ะ
ยังใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่
นึกว่าพี่นกเซอร์ไพรส์
เอ๊ะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นึกว่าแบบหลุดเซอร์ไพรส์ spoil
ไม่ได้หลุดค่ะ
แค่พูดผิดใช่ไหมคะ
มันชื่อเหมือนกันขอโทษ
แต่ว่าตอนนี้คืองานวงการละครที่บอกว่าซุปเซาตอนนี้ทั้งสองเองก็กลับมาคืนแล้วตอนนี้แน่นๆเลย
โหแน่น
ก็นึกว่ามันก็คงเป็นจังหวะ ค่ะเพราะว่าอย่างช่วงที่แบบมันเงียบไปมีทั้งโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีงานที่หลายๆคนทำค้างอยู่ซึ่งเราไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเขาก็คงต้องเคลียร์ตรงนั้นให้เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากค่ะคอนเทนต์ต่างๆก็มาหรือไม่ใช่แพลตฟอร์มอะไรต่างๆแล้วก็รูปแบบของการทำงานอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีแบบว่าแนวใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ยังดีใจที่แบบมันก็มีหลายๆเรื่องที่ถึงแม้ว่ามันจะแบบปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ว่าเขาก็ยังนึกถึงแบบรุ่นเราที่ยังแบบสามารถจะรับผิดชอบหรือสามารถจะรับบทนั้นๆได้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็สนุกด้วยเพราะว่า มันก็เหมือนเราได้แบบ เรายังมีโอกาสได้เจอรุ่นใหม่ๆทำงานใหม่ๆกับคนใหม่ๆบทใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันสนุกมากมันน่าสนใจมากเลย
ค่ะ ตอนนี้คิว7
คิดยังไง
วันนี้คือแน่นทุกวันเลยนะคะ
แน่ทุกวันเลยไหมคะช่วงนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีวันว่างบ้างครับแต่ว่า ก็ ค่อนข้างจะ มีเวลาน้อยลงครับมีเวลาน้อยลงมีเวลา
เวลาว่างน้อยลงคิดยังไงคะกับคำที่ว่าถ้ามีฝีมืออยู่ในตัวอยู่แล้วยังไงก็ไม่ตกงาน
คือ
ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
อ๋อ
มา
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีบทที่เหมาะสมเขาคงยังเลือกที่จะใช้เราอยู่อะครับ ไม่ถึงขนาดว่ายังไงก็ไม่ตกงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าบทมันเหมาะสมกับตัว character ของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าพี่นกหรือว่านักแสดงคนอื่น ถ้ามันเหมาะสมเขาคงเลือกเรา
ไม่แล้วด้วยความที่หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปอ่ะมันบทมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอ่ะใช่ไหมคะมันก็จะมีความสีสันมีแฟนตาซีมีอะไรเยอะซึ่งแบบ เราก็สามารถได้เปลี่ยนด้วยจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยสมมติถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ทุกเรื่องก็จะติดต่อพ่อแม่ดราม่าก็ดราม่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือว่าคิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะไปสู่บทบาทนั้นได้ซึ่งอันนี้มันดีมากเลยมันสนุกมาก ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขออินเสิร์ตหน่อยนะคะมอง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ